มาครับพี่น้อง ได้เมนู ทอดปลาแห้งหรือว่าปลาขี้โกครับพี่น้องกับปลาหมึก หมึกน้อยครับพี่น้องหมึกน้อย แซ่บๆ ครับ พร้อมกับ ตำแตงครับพี่น้องตำแตง เสียอย่างเดียวพี่น้องบ่มีข้าวเหนียว เป็นข้าวเจ้าไปก่อนพี่น้องหรือว่าข้าวสวยนะครับเนาะ มาครับพี่น้อง แซ่บๆกันพี่น้องมึงนะ เมนูปิ้งปลาขี้โกกับ ตำแตงแซ่บๆกันมื้อนี้ นี่ครับ ปกติแล้วปลาเนี่ยเขาเอิ้นปลา ปลาช่อนทะเลนะครับเนาะ แต่ว่าภาษาอีสานภาค อีสานบ้านนอกเขาเอิ้นปลาขี้โก แซ่บคือเก่าพี่น้องฮะ ผักบ่มี ถ้ามีข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย เข้ากันเลยครับ พอดี ผมย้ายบ้านใหม่ นึ่งเตาถ่านบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นห้องแถว มันบ่แม่นไอ้บ้านเช่าเอ้ยมันบ่แม่นบ้าน มันก็เลย ลำบากจักหน่อยพี่น้อง เนาะธรรมดาล่ะอยู่ห้องแถวอยู่ส่วนรวมหมู่หลายเราก็ต้องทำใจพี่น้องเนาะกินข้าวเจ้าไปก่อนครับ หมึกน้อยพี่น้อง ทอดแซ่บๆ ตำบักแตงก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ผงชูรส หมดไป ครึ่งห่อ <laughs> มาครับ ทอดปลาขี้โก ถือว่าแซ่บ นี่แหละครับ <coughs> ชีวิตคนอยู่ห้องเช่ารายวันรายเดือน มันบ่คืออยู่บ้าน อยู่บ้านเราสิมีสถานที่แบบไปทำอาหารทำกับข้าวต่างๆนานาหรือมาทำคลิปเนาะ อันนี้อยู่ห้องเช่าธรรมดาเราก็ต้องอยู่แบบห้องเช่านะครับ เนาะ คือว่ากะอยู่ได้เบิดพี่น้อง ถือว่าแซ่บครับพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะ ตำแตง ทอดปลาจิโก ปลาหมึกน้อย ข้าวเจ้า ถือว่าแซ่บครับ